เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า คือช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ มีเรื่องหนึ่งที่ร้อนแรงมาก ร้อนจนแทบจะละลายหน้าจอข่าวเศรษฐกิจเลย นั่นก็คือเรื่องราคาทองคำครับ ที่มันไม่ใช่แค่ขยับขึ้นธรรมดานะครับ แต่มันพุ่งทะยานแบบทำลายทุกสถิติ สร้างจุดสูงสุดใหม่กันแบบรายวันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าจับตามองมากจริง ๆ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การขึ้นราคาปกติ แต่มันคือการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของราคาทองในตลาดโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งปกติแล้วสินทรัพย์ที่ดูจะแบบเชื่องช้าแล้วก็มั่นคงอย่างทองคำเนี่ย การเคลื่อนไหวที่รุนแรงขนาดนี้ มันบอกอะไรเราได้หลายอย่างเลยค่ะ
นั่นแหละครับ คือภารกิจของเราในวันนี้ จากข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือ เราจะมาแกะรอยกันว่า อะไรคือเชื้อเพลิงที่ทำให้จรวดทองคำลูกนี้พุ่งแรงขนาดนี้ มันเป็นแค่พลุที่สวยงามแล้วเดี๋ยวก็ดับ หรือว่ามันเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นกันแน่ เราจะมาสำรวจกันตั้งแต่สถานการณ์ปัจจุบัน สาเหตุ ไปจนถึงแนวโน้มข้างหน้า เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดที่สุดครับ
ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจที่เราจะคุยกันลึกขึ้นในวันนี้นะคะ ก็คือข้อมูลต่างๆ ที่เรามี ทั้งเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศ นโยบายการเงิน มันอาจจะเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งก็ได้นะคะคำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือ หรือนี่จะเป็นสัญญาณว่า ความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั่วโลกต่อระบบการเงินแบบเดิมๆกำลังสั่นคลอน เราจะมาหาคำตอบจากข้อมูลกันค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพตรงหน้าก่อนเลย ตัวเลขมันน่าตกใจขนาดไหนครับ
ต้องบอกว่าน่าตกใจมากค่ะ ถ้าดูข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำในประเทศ ณ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ แค่วันเดียวราคาปรับขึ้นไปถึง สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
วันเดียวเหรอครับ
วันเดียวค่ะ ทำให้ราคาทองรูปพรรณขายออกทะลุ แปดหมื่นสองพัน บาทไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งสำหรับคนที่ตามราคาทองมาตลอดจะรู้เลยว่า การขยับหลักพันในวันเดียวเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ปกติอย่างยิ่ง
โห สามพัน กว่าบาทในวันเดียว นี่มันไม่ใช่การขยับแล้วครับ นี่มันคือการกระโดดชัดๆเลย แล้วแน่นอนว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องในบ้านเรา มันเป็นภาพสะท้อนจากตลาดโลกใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ราคาทองในบ้านเราอ้างอิงกับราคาทองคำตลาดโลก หรือที่เรียกว่า Gold Spot ซึ่งข้อมูลที่เราได้มาก็ชี้ชัดเลยว่า มันพุ่งทะลุแนวต้านสำคัญที่ระดับ ห้าพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือความเร็วของมันค่ะ
ความเร็ว ขยายความหน่อยครับ
คือมันมีช่วงหนึ่งที่ราคาพุ่งไปแตะจุดสูงสุดถึง ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ แล้วถ้าเรานับย้อนหลังไปแค่ สี่ วันทำงานก่อนหน้านั้น ราคาขึ้นมาแล้วกว่า ห้าร้อย ดอลลาร์
สี่วัน ห้าร้อย ดอลลาร์
ใช่ค่ะ มันคือการวิ่งขึ้นแบบแทบไม่พักเลย การเคลื่อนไหวที่ชันและเร็วแบบนี้ นักวิเคราะห์ในข้อมูลเขาใช้คำว่าเป็นการขึ้นแบบพาราโบลาหรือพาราโบลิกค่ะ
พาราโบลา เหมือนกราฟที่ยิงตรงขึ้นฟ้าเลยใช่ไหมครับ ฟังดูแล้วมันก็น่าหวาดเสียวเหมือนนั้นนะ อะไรที่ขึ้นเร็วขนาดนั้นมันมักจะลงแรงเหมือนกันใช่ไหมครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ และนั่นคือสิ่งที่นักวิเคราะห์หลายคนกำลังจับตาดูอยู่ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องอนาคต เราต้องเข้าใจก่อนว่า อะไรคือแรงขับเคลื่อนมหาศาลที่ทำให้มันขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ ซึ่งข้อมูลชี้ไปที่ สาม ปัจจัยหลักๆ ที่เกิดขึ้นพร้อมกัน เหมือนเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ
โอเคครับ มาเริ่มที่ปัจจัยแรกกันเลย ในข้อมูลที่เราได้มาดูเหมือนจะชี้ไปที่เรื่องความตึงเครียดของสถานการณ์โลกเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ปัจจัยแรกคือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์หรือ geopolitics ตัวจุดชนวนสำคัญเลยคือความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นมาระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิหร่าน ข้อมูลระบุชัดเจนถึงการที่ประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาขู่ว่าจะโจมตีอิหร่านอย่างรุนแรง
อืม
หากไม่ยอมกลับมาสู่โต๊ะเจรจาเรื่องข้อตกลงนิวเคลียร์นะคะ
แล้วทางอิหร่านก็ตอบโต้กลับมาทันทีด้วยการขู่ว่าจะปิดช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งตรงนี้สำคัญมากใช่ไหมครับ
สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ เพราะช่องแคบฮอร์มุสคือเส้นเลือดใหญ่ของการขนส่งน้ำมันของโลก ถ้านึกภาพไม่ออกให้ลองนึกถึงถนนเส้นหลักเส้นเดียวที่รถทุกคันต้องวิ่งผ่าน ถ้าถนนเส้นนั้นถูกปิด
โอ้โห
เศรษฐกิจโลกก็แทบจะเป็นอัมพาตได้เลย พอมีความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามหรือแค่ความวุ่นวายในจุดยุทธศาสตร์นี้ขึ้นมาจริง ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีคือ นักลงทุนจะเกิดอาการ risk off
Risk off
คือวิ่งหนีจากสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นค่ะ
แล้วเงินที่หนีออกมาจากตลาดหุ้น มันก็ต้องหาที่ไป ซึ่งก็คือทองคำเหมือนเวลาพายุเข้า แล้วทุกคนวิ่งหาหลุมหลบภัย ทองคำก็คือหลุมหลบภัยทางการเงินที่เก่าแก่และไว้ใจได้ที่สุด
เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ ทองคำถูกมองเป็นว่าสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ safe haven มานับพันปี ในยามที่โลกไม่แน่นอน ไม่มีใครรู้ว่าค่าเงินของประเทศไหนจะด้อยค่าลงเมื่อไหร่ แต่ทองคำมันคือสิ่งที่มีมูลค่าในตัวเองที่ทุกคนยอมรับทั่วโลก นี่จึงเป็นปัจจัยแรกที่อธิบายแรงซื้อระลอกใหญ่ที่เข้ามาได้ค่ะ
เข้าใจเลยครับ พอโลกดูน่ากลัวคนก็โหยหาสิ่งที่จับต้องได้และมั่นคง แต่ผมว่าแรงซื้อจากนักลงทุนรายย่อยที่กลัวสงครามอย่างเดียว ไม่น่าจะดันราคาให้พุ่งเป็นจรวดขนาดนี้ได้ ในข้อมูลพูดถึงผู้เล่นมือใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ พวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่
ถูกต้องค่ะ นี่คือปัจจัยที่ สอง ซึ่งอาจจะสำคัญกว่าด้วยซ้ำ นักวิเคราะห์ชื่อโทนี่ซิคามอร์จาก ไอ จี ในแหล่งข้อมูลของเรา เขาจะชี้เลยว่าแรงขับเคลื่อนหลักๆ มาจากผู้เล่นรายใหญ่ สาม กลุ่ม กลุ่มแรกที่น่าสนใจที่สุดคือ ธนาคารกลางทั่วโลกค่ะ
ธนาคารกลาง หมายถึงธนาคารของประเทศต่างๆเนี่ยนะครับ เข้ามาซื้อทองคำเก็บทำไมล่ะครับ ปกติเขาต้องถือเงินดอลลาร์ไม่ใช่เหรอ
นั่นคือประเด็นที่เชื่อมโยงกับคำถามใหญ่ที่เราตั้งไว้ตอนต้นเลยค่ะ หลายปีที่ผ่านมา เราเห็นแนวโน้มที่ธนาคารกลางของหลายๆประเทศ โดยเฉพาะนอกกลุ่มชาติตะวันตก พยายามลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์สหรัฐ แล้วหันมาสะสมทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
การที่แม้แต่ระหนอกประเทศยังต้องกระจายความเสี่ยงออกจากเงินสกุลหลักของโลก มันก็เป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความเชื่อมั่นในระยะยาวค่ะ
เหมือนกับว่าแม้แต่ผู้คุมกฎทางการเงินเองก็ยังต้องหาทางหนีทีไล่ของตัวเองเหมือนกัน น่าคิดมากครับ แล้วกลุ่มที่ สอง คือใครครับ
กลุ่มที่ สอง คือพวกกองทุนขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Trend Following Funds ค่ะ กองทุนพวกนี้ทำงานง่ายๆ คือใช้คอมพิวเตอร์และอัลกอริทึมจับทิศทางตลาด พอระบบจับสัญญาณได้ว่าราคาทองกำลังเป็นขาขึ้นอย่างรุนแรง ระบบก็จะสั่งซื้อตามน้ำเข้าไปอีกมหาศาลเลย
อ๋อ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนการเติมเชื้อไฟเข้าไปในกองเพลิงอีกที ราคายิ่งขึ้นกองทุนก็ยิ่งซื้อ แล้วราคามันก็ยิ่งถูกดันให้สูงขึ้นไปอีก เป็นวงจรแบบนี้ไปเรื่อย
ใช่ค่ะ มันเป็นเหมือน self-fulfilling prophecy หรือคำทำนายที่กลายเป็นจริง เพราะทุกคนเชื่อแบบนั้น พอมีแรงซื้อจากกลุ่มนี้เข้ามาเสริม มันก็ยิ่งทำให้การขึ้นของราคานั้นรุนแรงและเร็วกว่าที่ควรจะเป็น ส่วนกลุ่มที่ สาม ก็คือนักลงทุนทั่วไปที่ต้องการหลบภัยจากความเสี่ยงอย่างที่เราคุยกันไปตอนแรก พอ สาม แรงนี้มาบรรจบกัน มันก็เลยเกิดเป็นภาพการพุ่งทะยานแบบพาราโบลาอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะ
โอเคครับ เรามีเรื่องความกลัวสงคราม มีเรื่องมือใหญ่ในตลาด และปัจจัยที่สามล่ะครับ ผมเห็นในข้อมูลพูดถึงธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดด้วย ปกติองค์กรนี้ขยับตัวทีไรก็สะเทือนไปทั้งโลก คราวนี้เขาทำอะไรที่ไปกระตุ้นราคาทองคำครับ
คราวนี้สิ่งที่เฟดทำยังไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่ตลาดคาดว่าเฟดจะทำในอนาคตค่ะ ข้อมูลระบุว่าในการประชุมครั้งล่าสุด คณะกรรมการนโยบายการเงินของเฟดหรือ เอฟ โอ เอ็ม ซี มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับเดิมคือ สามจุดห้าศูนย์ ถึง สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้
อ้าว ถ้าคงดอกเบี้ยไว้เฉยๆ แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับราคาทองที่พุ่งขึ้นล่ะครับ
แต่มองไปข้างหน้า ในแถลงการณ์และสัญญาณที่เฟดส่งออกมา นักลงทุนส่วนใหญ่ตีความไปในทิศทางเดียวกันว่า นี่อาจจะเป็นการขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายของวัฏจักรนี้แล้ว และคาดการณ์กันว่าเฟดจะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยลงในช่วงกลางปีนี้ ความสัมพันธ์ของมันเป็นแบบนี้นะคะ
ช่วยอธิบายแบบง่ายๆหน่อยครับ ผมว่าหลายคนอาจจะยังงงๆว่า ดอกเบี้ยขึ้นลงมันไปเกี่ยวกับทองได้ยังไง
ได้เลยค่ะ ต้องเข้าใจก่อนว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่สร้างผลตอบแทนในตัวเอง คือถือไว้เฉยๆ มันไม่มีดอกเบี้ยหรือเงินปันผลงอกออกมา ทีนี้ให้ลองเปรียบเทียบกับการฝากเงินในธนาคาร หรือซื้อพันธบัตรรัฐบาล ถ้าดอกเบี้ยนโยบายสูง ดอกเบี้ยเงินฝากหรือผลตอบแทนพันธบัตรก็จะสูงตามไปด้วย การเอาเงินไปฝากไว้เฉยๆ ก็ได้ผลตอบแทนที่ดีแล้ว การถือทองคำที่ไม่ให้ดอกเบี้ยเลย ก็จะดูไม่น่าสนใจ
แต่ในทางกลับกัน ถ้าตลาดคาดว่าในอนาคตดอกเบี้ยกำลังจะลดลง ผลตอบแทนจากเงินฝากและพันธบัตรก็จะน้อยลงไปด้วย
ถูกต้องค่ะ พอผลตอบแทนจากสินทรัพย์อื่นมันลดลง การถือทองคำก็จะดูน่าสนใจขึ้นมาทันทีโดยเปรียบเทียบ ต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือทองมันต่ำลง นักลงทุนจึงรีบเข้ามาซื้อทองคำเก็บไว้ก่อนตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อดักทางแนวโน้มดอกเบี้ยขาลงในอนาคต นี่จึงเป็นปัจจัยบวกที่ทรงพลังมากอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ชัดเจนมากครับ พอเอาทั้ง สาม ปัจจัยมารวมกัน ทั้งความกลัวสงคราม แรงซื้อจากผู้เล่นรายใหญ่ที่มองเห็นเทรนด์เดียวกัน และการคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยกำลังจะลดลง มันก็เลยเป็นเหมือนส่วนผสมที่ลงตัว ที่ทำให้ราคาทองพุ่งทะยาน ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญที่ทุกคนอยากรู้ แล้วมันจะไปต่อไหม หรือว่านี่คือยอดดอยแล้ว
เป็นคำถามที่ตอบยากที่สุดเลยค่ะ และแน่นอนว่านี่เป็นการวิเคราะห์จากข้อมูลไม่ใช่การฟันธง แต่ข้อมูลจากนักวิเคราะห์ให้มุมมองที่น่าสนใจไว้นะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้นว่า การขึ้นแบบพาราโบลาที่ชันและเร็วมากแบบเนี้ยโดยธรรมชาติแล้วมันไม่ยั่งยืนค่ะ
หมายความว่ามันมีโอกาสที่จะร่วงลงมาแรงๆได้
มีโอกาสเกิดการพักฐานหรือปรับฐานในระยะสั้นได้สูงมากค่ะ คำว่าพักฐานก็คือ ราคาอาจจะปรับตัวลดลงมาบ้าง หรือแกว่งตัวออกข้างไปสักพัก เพื่อลดความร้อนแรงที่มากเกินไป
อืม
มันเหมือนคนที่วิ่งเร็วๆ ก็ต้องมีหยุดพักหายใจบ้างเป็นธรรมดา
แต่การพักฐานนี่ไม่ได้หมายความว่าแนวโน้มขาขึ้นจะจบลงเสมอไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และนี่คือจุดที่สำคัญมาก ข้อมูลวิเคราะห์ชี้ว่าแม้ระยะสั้นอาจจะมีความผันผวนและย่อตัวลงมาได้ แต่ภาพใหญ่ในระยะยาวของปีนี้ยังคงดูดีอยู่
เพราะอะไรครับ
เพราะปัจจัยพื้นฐานทั้ง สาม ข้อที่เราคุยกันไป มันยังคงอยู่ครบถ้วนค่ะ ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ยังไม่จบ แนวโน้มที่ธนาคารกลางต่างๆ จะสะสมทองคำเพิ่มก็ยังดำเนินต่อไป และทิศทางดอกเบี้ยของเฟดก็ยังคงเป็นขาลง ดังนั้นนักลงทุนบางกลุ่มอาจจะมองว่าการย่อตัวของราคาในระยะสั้นนี้เป็นจังหวะในการเข้าซื้อเพิ่มด้วยซ้ำไปค่ะ
โอเคครับ พอจะเห็นภาพทิศทางข้างหน้าแล้ว งั้นเพื่อให้เข้าใจง่ายและชัดเจนที่สุด เรามาสรุปประเด็นสำคัญจากการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดในวันนี้กันดีกว่าครับ
ไหนสรุปได้ว่าราคาทองกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นที่ร้อนแรงอย่างเต็มตัวค่ะ มีการทำสถิติสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์มีแรงส่งมหาศาล แต่สิ่งที่ต้องจำไว้เสมอคือ มันมาพร้อมกับความผันผวนที่สูงมากเช่นกัน การเคลื่อนไหวในแต่ละวันอาจจะรุนแรงกว่าปกติค่ะ
แล้วคำถามที่ สองสำหรับคนทั่วไปที่ฟังอยู่ ควรจะจับตาดูอะไรเป็นพิเศษ เพื่อที่จะได้ตามสถานการณ์ได้ทันครับ
จากข้อมูลทั้งหมดสรุปปัจจัยที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดได้ สาม ข้อหลักๆ เลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ข่าวความตึงเครียดระหว่างประเทศ โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของสหรัฐและอิหร่าน รวมถึงความขัดแย้งใหญ่ ๆ ในจุดอื่นของโลกด้วย ข่าวเหล่านี้เป็นตัวจุดประกายความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยโดยตรง ถ้าสถานการณ์ดูเหมือนจะบานปลาย ราคาทองก็อาจจะมีแรงหนุนให้ไปต่อได้
ข้อ สอง ก็น่าจะเป็นเรื่องของเฟด
ถูกต้องค่ะ ข้อ สอง คือท่าทีและถ้อยแถลงของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดต้องคอยฟังการส่งสัญญาณเรื่องการลดอัตราดอกเบี้ยให้ดี ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของประธานเฟดหรือรายงานการประชุมที่เปิดเผยออกมา ถ้ามีสัญญาณที่ชัดเจนขึ้นว่าจะลดดอกเบี้ยเร็ว หรือแรงกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ก็จะเป็นปัจจัยบวกที่สำคัญมากต่อราคาทองค่ะ
แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับ
ข้อที่ สาม คือทิศทางของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยปกติแล้วทองคำซึ่งซื้อขายกันในสกุลเงินดอลลาร์ มักจะเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามกับค่าเงินดอลลาร์
อ๋อครับ
ถ้าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง ก็จะทำให้ทองคำมีราคาถูกลงสำหรับนักลงทุนที่ถือเงินสกุลอื่น ทำให้มีความต้องการซื้อมากขึ้น ราคาทองก็จะปรับตัวขึ้นได้ ดังนั้นการดูดัชนีค่าเงินดอลลาร์หรือ ดี เอ็กซ์ วาย ควบคู่ไปด้วยจะทำให้เราเห็นภาพที่สมบูรณ์ขึ้นค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ครบถ้วนและชัดเจนมาก ทำให้เราเข้าใจเรื่องที่ซับซ้อนนี้ได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่ถูกทิ้งท้ายไว้ในข้อมูลนะคะ และมันก็วนกลับมาที่คำถามใหญ่ที่เราคุยกันไว้ตอนแรก คือไม่ใช่แค่ทองคำอย่างเดียวที่ราคาพุ่งขึ้นนะคะ แต่สินทรัพย์ในกลุ่มโลหะมีค่าอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเงิน หรือ silver แพลตินัมหรือพาลาเดียม ก็ปรับตัวขึ้นยกแผงพร้อมกันหมดเลย
หมายความว่านี่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของทองคำแต่เป็นปรากฏการณ์ของสินทรัพย์กลุ่มนี้ทั้งหมด
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญให้เราได้ขบคิดกันต่อว่า หรือนี่ไม่ใช่แค่การวิ่งเข้าหาทองคำเพราะกลัวสงครามชั่วคราว แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงมุมมองของนักลงทุนทั่วโลกต่อสินทรัพย์ที่จับต้องได้หรือ tangible assets ทั้งหมด
อืม
และการเคลื่อนไหวของเงินทุนมหาศาลในครั้งนี้กำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับระดับความเชื่อมั่นที่พวกเขามีต่อระบบการเงินและสกุลเงินกระดาษแบบเดิมๆ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและหนี้สินมหาศาลใบนี้ นี่อาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของภาพที่ใหญ่กว่านี้ก็เป็นได้ค่ะ